หลังจากทางที่ Honda ประเทศไทยได้มีการเปิดตัว Honda Accord ใหม่ ซึ่งนับว่าเป็นเจเนอเรชันที่ สิบเอ็ด หลังจากที่เปิดตัวครั้งแรกมานานหลายสิบปี โดยตัว Honda Accord รุ่นใหม่ จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นย่อย ได้แก่รุ่น E ที่มีราคา หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท และในรุ่น อี แอล ที่มีราคา หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และปิดท้ายด้วยรุ่นตัวท็อปอย่างรุ่น อาร์ เอส ที่มีราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โดยในด้านดีไซน์ภายนอกของตัว Honda Accord ใหม่ จะมีเส้นสายรอบคันที่ให้อารมณ์สปอร์ตพรีเมียมในทุกมิติ ตัวไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ที่มาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ทรงสปอร์ต และเพิ่มความหรูหราเข้าไปอีก ด้วยการเพิ่มวัสดุสีดำ Piano Black ด้านไฟท้ายจะเป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ที่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี Sequential ที่ไฟเลี้ยวจะไหลออกเป็นเส้นออกไป และมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วทรงสปอร์ต แต่ด้านภายในห้องโดยสารจะมีแผงคอนโซลที่มีขนาดใหญ่และหรูหรา ในด้านระบบ Infotainment จะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว รับรองการเชื่อมต่อทาง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย และยังมีผู้ช่วยอย่าง Google Assistant ในการโทรหรือส่งข้อความหาเพื่อน ฟังเพลง ตั้งระบบเตือน หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนอุณหภูมิในตัวรถ และยังมีระบบนำทางที่แสดงผลการจราจรแบบเรียลไทม์ พร้อมรับรองการสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Google Map และยังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้เหมือนกับสมาร์ทโฟน ในส่วนหน้าจอแดชบอร์ดแสดงข้อมูลการขับขี่จะมีขนาด สิบจุดสอง นิ้ว และยังมีระบบแสดงข้อมูลบนกระจกขนาดถึง สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว Honda Accord ใหม่ยังมีจุดโดดเด่นอีกจุด นั่นก็คือปุ่มสั่งงานที่เอาไว้สั่งงานส่วนกลาง และมีการติดตั้งช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C และแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย และยังมีระบบเชื่อมต่อ Honda Connect พร้อมเทคโนโลยี Digital Key ในด้านระบบเครื่องเสียงจะเป็นเครื่องเสียง Bose Premium Audio สิบสอง ตำแหน่ง และมีการติดตั้งหลังคา Panoramic Sunroof ในด้านขุมพลังการขับเคลื่อน Honda Accord ทุกรุ่นจะใช้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ไฮบริด ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ให้พละกำลังรวมทั้งระบบ สองร้อยเจ็ด แรงม้า อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ในด้านระบบความปลอดภัย และระบบช่วยเหลือการขับขี่ จะมีการติดตั้งระบบกล้องมองรอบคัน ระบบแสดงภาพมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน Honda Lane Watch ไฟส่องสว่างด้านข้างอัตโนมัติขณะเลี้ยว เซ็นเซอร์กะระยะหน้า สี่ จุด และหลัง สี่ จุด และโดดเด่นด้วย Honda Sensing ที่มีมาให้ในทุกรุ่นย่อย ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรก ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ และระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ เป็นต้น ขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีมีแต่ความสุข สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ